สวัสดีครับทุกคนครับพี่รอบนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ห้องสมุดส่วนตัวผมเจิมนะครับ แล้ววันนี้ก็ อยู่กับแอนิเมชันที่กำลังฉายอยู่นะครับ แล้วก็เป็นแอนิเมชันที่หลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าจับตารอคอยมากครับโดยเฉพาะแฟนๆมาเวลและ ยิ่งกว่าแฟนมาเวลก็คือแฟนๆ Spider-Man เองครับ เพราะผมเองก็ชอบ Spider-Man อันดับหนึ่งเลยครับ นั่นคือ Spider-Man Across the Spider-Verse ครับ โดย Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับ เป็นภาคต่อของ Animation Spider-Man Into Spider-Verse นะครับ ที่ฉายไปเมื่อช่วงสักสองสามปีผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมขอโทษที่ผมลืมปีแล้วเดี๋ยวผมขึ้นโปสเตอร์หนังแล้วกับปีให้ดูนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าจริงแล้วเนี่ย เจ้าอีเวนต์ Spider-Verse เนี่ย เป็นอีเวนต์จาก comic ในชื่อเดียวกันของ Spider-Man ครับ ที่ว่าอีเวนต์ Spider-Verse เช่นกันนะฮะ ซึ่งเป็นอีเวนต์ comic รวมเล่มสามเล่มใหญ่ๆจบนะครับ นี่ผมจำไม่ได้ว่ากี่เล่มจบนะ แต่คือมันเป็น comic event ใหญ่สามเล่มจบนะครับ ที่ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบสี่ นะฮะ แล้วก็ใช้เวลาสามเล่มจบด้วยกัน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ผมแนะนำว่าใครที่เป็นแฟน Spider-Man ครับ ลองหาอ่านดูได้นะ เป็นอีเวนต์สนุกมากครับ ที่เราจะได้เห็น Spider-Man หลากหลายจักรวาลหลากหลายไอเดียต่างๆที่น่าสนใจครับแอนิเมชันตรงนี้ก็เป็นการหยิบยกส่วนของ Spider-Verse มาทำเป็นแอนิเมชันฮะที่เออว่านะครับความที่มันเป็นหนังแอนิเมชันนะเลยต้องตัดนิด ปรับแต่งหน่อยให้กระชับ แล้วก็ดูเข้าใจง่ายสูงไงครับ ซึ่งในส่วนของ Across the Spider-Verse ครับ ก็ถือว่าเป็น part ที่สองของ Animation Into the Spider-Verse นะครับ ก็มันจะต่อเนื่องกันเลยครับ จากภาคที่แล้วที่เราจะรู้กันคือใน Spider-Verse นี้ตัวเอกจะเป็นส่วนของไมค์มอโรเลสนะครับ หรือ Spider-Man จาก Earth หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นะครับ ที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน Ultimate Fallout สี่ นะครับ ซึ่ง ต้องแยกก่อนนะว่าทางคอมทางหน้า comic กับแอนิเมชันเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่บอกว่าถ้าไปอ่าน comic แล้วจะโดน spoil ในส่วนของแอนิเมชันครับ เพราะว่าคือมันมันเป็นอีเวนต์รวมแก๊ง Spider-Man เหมือนกัน แต่ว่า story เรื่องราวจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเพราะว่าในส่วน comic นั้นตัวเอกจะเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์เหมือนเดิมครับ แต่ในส่วนของแอนิเมชันจะเป็นไมล์โมเรสที่เป็นตัวเอกแทนนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ก็ต่อจากเดิมครับว่าที่จากที่เอ่อเหตุการณ์ของ Spider-Verse ที่ Spider-Man คนอื่นจากจักรวาลอื่นครับที่เรารู้จักกัน ห้า คนก็คือไมล์โมเรสปีเตอร์ปาร์เกอร์ สไปเดอร์เกน สไปเดอร์นัว เอส พี อาร์ ดี หรือน้องเพนนีปาร์เกอร์ครับ แล้วก็สไปเดอร์แฮมที่ทั้งสองคนเนี่ยหลุดมาในจักรวาลของไมล์โมเรสแล้วก็ช่วยกันหาทางส่งคนกลับไปสู่จักรวาลหลักของตัวเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อจากที่ว่าจากที่ภารกิจนี้สำเร็จแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะกลับไปชีวิตปกติในจักรวาลของตัวเองนะครับ แล้วก็จะมีปัญหานะครับ ทุกคนจะมีปัญหาส่วนตัวหมด โดยเฉพาะถ้าที่ผมว่าเขาเน้นไปที่สองตัวละครหลักอย่างไมล์โมเรสแล้วก็เกวนเตซี่ครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้มีปัญหาชีวิตที่คล้ายกันเลยนะครับ ก็คือเรื่องของครอบครัว ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าทำออกมาได้ประเด็นตรงใจดีกว่า Fast เยอะ ขออภัยแฟนแฟนคลับ Fast ด้วยครับ แต่ Fast ผมที่ยิ่งดูแล้วผมรู้สึก <laughs> ไม่ไหวแล้วผมรับไม่ได้เลย ซึ่งในส่วนของไม้ก็จะเป็นเรื่องของแบบ การเรียนต่อไปทางไหนดีเป้าหมายชีวิตอย่างนี้โอเคไหม หรือปัญหาที่ยังไม่เข้าใจกับพ่อแม่อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าใครดูในภาคแรกเห็นว่าไม้ยังอยู่ช่วงวัยเรียนนะครับ ยังแบบ เอ่อแต่ว่าภาคแรกครับจะโฟกัสเรื่องของการเป็น Spider-Man มากกว่า แต่ภาคนี้จะเปลี่ยนโฟกัสจากเรื่องของการเป็น Spider-Man จะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบในหน้าที่ครับไม่ว่าจะเป็นตัวไม้ที่ต้องเป็นทั้ง Spider-Man แล้วก็คอยเป็นทั้ง หนึ่งในสมาชิกครอบครัวของโมโรเลสนะครับ ทั้งแบบต้องคอยเรียนหนังสือ ดูแลพ่อแม่อย่างเงี้ยครับ ก็คือตัวหนังจะเปลี่ยนอารมณ์จากเขาก่อนเป็นโทนแบบเอ่อเพื่อนๆช่วยกันแก้ปัญหา ตอนนี้จะกลายเป็นโทนของปัญหาภายในครอบครัวแทนนะครับ ซึ่งต้องว่าทำมาได้ดีมากๆเลยจนสุดนี้ผมรู้สึกว่าโอเคนะโดยเฉพาะส่วนของเกวนผมว่า หลุดทางปัญหาครอบครัวของเกวนเนี่ยผมว่าทำมาได้เข้าท่าเลย ครับ คือ มันอบอุ่นอ่ะกลายเป็นว่าเป็นเป็นคือเป็นหนังฮีโร่จริงแต่ว่าสื่อความเป็นครอบครัวได้ผมว่าอบอุ่นดีเหมือนกัน นะครับ แบบ เออต้องดูจริงถึงเข้าใจว่าทำไมผมรู้สึกว่ามันรู้สึกเขาสื่อความเป็นครอบครัวได้อบอุ่นดีนะฮะ ซึ่งนี่นะครับนี่คือหนังที่ต้องมีตัวร้ายนะครับ มันไม่ใช่หนังครอบครัวนะเพียงแต่ว่าช่วงต้นกับบางช่วงบางตอนเนี่ย มันอมให้ความรู้สึกเหมือนเป็นหนังครอบครัวนะครับ แต่ก็นะครับจะมีตัวร้ายตัวหนึ่งที่เป็นคู่แค้นของไมค์มอเรสก็คือสปร็อก นะครับ อ่าผมไม่จำว่าอ่านออกเสียงถูกป่ะนะพอดีผมชอบอ่านตามภาษาอังกฤษนะฮะ ไม่ใช่สป็อกที่เป็นอ่าเอ่อ ต้นเรือใน Star Trek ครับไม่ใช่นะเป็นคืออ่านคล้ายกันฮะเป็นสปร็อกนะครับ ตัวร้ายที่มีพลังในการสร้างมิติหลุมดำนะครับ และทะลุไปมิตินั้นได้อย่างเงี้ยครับ ตัวจะขาวๆเหมือน เอ่อแอนตี้สไปรัลเลยนะครับ เพียงแต่ว่าจะไปรูที่เสกได้ด้วยนะฮะ ซึ่ง ครับมีความคล้ายสุดกับไมค์โมเลครับ เพราะว่า เอ่อตัวไม้เนี่ยครับ ขัดขวางแผนการของเขาทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นสปร็อกครับ แล้วก็ต้องการหาทางจากกวาดล้างโลกของไม้ก็คือเขาเป็นหนึ่งตัวที่รู้เรื่องมิติควอนตัมเออมิติต่างๆอย่างนี้ครับ แล้วต้องการจากกวาดล้างมิติของไม้ครับทำให้เอ่อไม้เนี่ยต้องหาทางหยุดยั้งเขาครับ ซึ่งการทำของสปร็อกนะครับ มันส่งผลให้จักรวาลอื่นมิติอื่น โลกอื่นของ Spider-Man ครับที่เอ่อ Earth ต่างๆอย่างนี้เกิดปัญหาขึ้นมาครับทำให้ Earth ต่างๆเนี่ยจะล่มสลายตามด้วยครับ ก็นี่คือเรื่องราวของ Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับ ซึ่งถ้าผมพูดมากกว่านี้ผมมันจะเป็นการ spoil นะครับ เพราะว่าเนื้อหาหลักที่ที่พอสรุปใจความได้ก็คือจะประมาณนี้ครับ ซึ่งส่วนอื่นนี้จะมีการ spoil นะครับ เพราะว่ามัน มันต้อง อันนี้ผมตัวเลยคลิปนี้ผมต้องพูดเชิง spoil นิดนึงครับ ไม่งั้นมันมันคันปาก <laughs> มันแบบมันมันคงพูดได้ไม่ข้อมูลได้ไม่ครบนะครับ ซึ่งหนังนี้ต้องบอกว่า ยังคงภาพสไตล์ art ที่ผมชอบอยู่คือมันเป็นภาพ art สไตล์แบบเหมือนศิลปะสีน้ำครับ บางช็อตบางช่วงที่เอาเสริมมาครับภาพสวยต่างๆยังคงลื่นไหล smooth ดีครับ ซึ่งว่าโอเคเลย และสิ่งที่ผมชอบมากเลยคือการดำเนินเรื่องที่ผมว่ามันไม่สะดุดเลยนะ มันไม่มีช่วงหน่วงเลยครับ คือต่อให้บางช่วงเป็นช่วงคุยก็จริง เป็นช่วงสนทนาก็จริง มันไม่ใช่ช่วงแอคชั่นก็จริง แต่ว่ามันมีบางอย่าง มันมีประเด็นให้เรารู้สึกอยากติดตามว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ผมสารภาพเลยผมอั้นฉี่อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ เพราะว่า เออมัน <laughs> มัน มันอยากรู้ต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผม ผมต้องนั่งอั้นฉี่เลย <laughs> ซึ่งนอกจากเรื่องที่เราซับด้วยเนี่ย ฉากแอคชั่นผมว่ามันยกระดับได้ดีมาก การที่แล้วการที่มี Spider-Man ผมมามากขึ้น นอกจากได้เห็นดีไซน์ Spider-Man ที่แตกต่างมากมายเนี่ย เราได้เห็นถึงลีลาการแอคชั่นที่โลดโผนน่าตื่นเต้นมากขึ้นนะครับ เพราะว่า Spider-Man แต่ละคนแต่ละ Earth แต่ละจักรวาลเนี่ยมันก็เอ่อเรียกว่าแต่ละคนต่อให้เอ่อมีการของ Spider-Man อยู่ก็คือต้องยิงใยมี Spider-Sense แล้วก็ต้องมีลักษณะการพูดการจาที่เอ่อกวนๆขี้เล่นนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ แต่ก็มีลีลาการต่อสู้ที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนเลยที่เราเห็นแล้วรู้สึกนี่แหละคือสไตล์การต่อสู้ของหมอนี่เนี่ยคือสไตล์การต่อสู้ของไอ้หมอนี่อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาทำให้สีสันของการเคลื่อนไหวในแต่ละฉากครับผมรู้สึกว่าการแอคชั่นมันไม่ใช่นั่งต่อยตีแต่คือแบบเราได้ดูความพลิ้วไหวของ character ที่เขาขยับไปมาครับเรียกว่าแอนิเมชันงานนี้คือสุดยอดงามมากครับเรียกว่ายกระดับจาก Into Spider-Verse มาสู่ Across the Spider-Verse ได้เนี่ยคือแบบ คือมันยกระดับได้ดีจนผมแบบโอ้โหมันมัน non-stop มากครับ มันลื่นไหลดีมากโดยเฉพาะฉากการไล่จับไมล์ที่เราเห็นใน trailer ครับที่ Spider-Man แต่คนไล่จับไมล์ถือว่าอันนั้นอ่ะต้องต้องยอมแล้วว่าแอนิเมชันทำได้ออกมาได้ดีมากๆ เป็นฉากที่คุ้มกับการผมยอมอั้น <laughs> อั้นไม่ยอมลุกเข้าน้ำครับมันเป็นฉากที่ดีงานจริงฉากนั้นแบบบอกเลยฉากเดียวฉากนะฉากเดียวคือรู้สึกคุ้มค่าตั๋วแล้วรู้สึกคุ้มแล้วค่าตั๋วแบบโอ้อิ่มแล้วอ่ะแค่ฉากนี้คือแบบทำผมประทับใจมาก แล้วอย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับว่านี่คือหนังที่ว่า service แฟน Spider-Man แบบสุดๆนะครับ ถ้าใครชอบ Ready Player One ชอบนี้แน่นอนครับ เพราะว่าในทุกในเฉพาะในฉากที่รวมเหล่า Spider-Man นะครับ ฉากที่เป็นเหมือนศูนย์ศูนย์บัญชาการ Spider-Man ที่เราได้เห็นในตัวอย่างกันนะครับ จะมี Spider-Man โผล่มาเรียกว่าเยอะมากๆ แล้วก็หลากหลายมากครับ ถ้าใครตาดีนะบอกเลย คือจะ happy มากครับที่เราได้เห็น Spider-Man ที่เราชอบโผล่มาในจอแม้จะแวบเดียวก็ตามครับ คือบาง Spider-Man บางบางตัวเงี้ย ผมรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตา แต่ผมจำชื่อไม่ได้ คือมันมันแวบเดียวแบบ เอ๊ะ ผมเอ๊ะมากแบบแบบ คือมีนี้ต้องมาครับ มีนี้ต้องมาจริงว่าเฮ้ยนั่นมัน ใช่เลยแบบ นั่นคือตัวนั้นที่เราใช่ไหมที่เราคุ้นตาอย่างเงี้ยโดยเฉพาะตอนผมได้เห็นเอ่อ Insomniac Spider-Man ครับ หรือ Spider-Man พี สี่ นะครับ ก็ happy มากเลยแบบ โอ้โห ได้เห็นมาแป๊บหนึ่งก็ดีแบบนะคนที่ชอบ Spider-Man แล้วก็เล่นด้วยอะไรด้วยแบบ ได้เห็นหน้าเข้าจอนอกจากนอกจากแบบ ผ่านการ control อย่างเงี้ยได้เห็นผ่านการจับตามองบ้างมันก็ happy ฮะอ่าโดยเฉพาะผมบอกเลยมันมีโปรโมทเกม Spider-Man ด้วยนะครับถ้าใครดูดีในฉากฉากต้นๆเลยจะมีฉากที่เพื่อนของไมค์เล่นเกมอยู่ครับซึ่งเขาที่เขาเล่นอยู่คือเกม Spider-Man เองครับซึ่งน่าจะเป็นเวอร์ชัน พี ห้า นะพอดีผมโฟกัสจอที่เขาเล่นเกมอยู่ครับผมไม่ได้สังเกตว่าเขาถือจอยของ พี สี่ หรือ พี ห้า นะครับอันนี้ใครลองสังเกตได้ว่าเขาเล่นเวอร์ชันไหนนะเรียกว่า โซนี่จัดเต็มจริงเรื่องการใส่ไข่ครับไม่ใช่แค่ Spider-Man เดียวคือใส่องค์ประกอบหลายอย่างที่ Spider-Man พึงมีจริงครับ ที่ผมว่าทั้งยิ่งใหญ่ ลุงเบนต้องตาย <laughs> ใช่ไหมฮะแล้วก็ Spider-Sense มันมาครบอะครับมันมาครบมากเลยแล้วก็ อิ่มเอิบใจอะแล้วขอแค่โดยว่าฉากที่แบบได้เห็น Spider-Man รวมรวมหน้ากันอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนก็ happy มากแน่นอนแล้วครับเพราะว่าติ่ง Spider-Man ชอบแน่นอนฮะและแน่นอนครับอ่ามีแมวนานชี้นิ้วอ่าก็มาครับมีชี้นิ้วตำนานก็มาครับก็ ว่าถ้าคุณเป็นสาวก Spider-Man ต้องไปดูใครเป็นสาวกต้องไปดูครับต้องดูให้ได้นะอย่าพลาดนะอย่าลืมตาม comic ด้วยครับ comic เฉพาะอีเวนต์ Spider-Verse อันนี้มันจริงนะผมฟัง spoil มาแล้ว อย่าไม่ได้นะ ซึ่งเอ่อผมก็มีเป็นอย่างนี้แทนนะครับอันนี้ผมเอ่ออันนี้ผมโดนมาจากงานสื่อครับอันนี้เขา ยกเหมาขายนะเป็น Spider-Man ขึ้นกลับนะครับซึ่งใครสนใจก็ อย่าลืมนะ comic เอ่อต้องตามจริงใครดูจบแล้วต้องตามต่อนะครับ ซึ่ง ในส่วนของตอนจบของ Spider-Man Across มันเหมือนเดิม ซึ่งในส่วนของตอนจบของ Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับอันนี้ต้องว่ามันเป็นการจบที่ได้ปลายเปิดนะครับเพราะฉะนั้น มั่นใจเลยนะว่ามีต่อเนื่องนะครับผมคิดว่านี่จะเป็นไตรภาคของ Spider-Verse ครับเพราะว่าจบได้แบบเออเหมือนเตรียมสู้ศึกครับเป็นตอนจบคล้ายๆแบบ Endgame เอ่อ Civil War เอ้ย เอ่อตอนจบ Avenger Infinity War โอเคไม่รู้ออกนะมันความรู้สึกตอนจบของ Across the Spider-Verse เนี่ยค่อนข้างให้อารมณ์แบบ Infinity War ครับเพื่อไปสู่ Endgame อันนี้เช่นกันนะครับเพราะว่าอันนี้ตัวหนังเขาประกาศมาแล้วครับว่า Spider-Man Across the Spider-Verse ครับ เป็นการจบแบบเปิดที่จะนำไปสู่ภาค ที่ผมคิดว่าจะเป็นจบปลายภาค Spider-Verse ของ Miles Morales นะครับก็คือ Beyond the Spider-Verse นะครับ ก็คิดว่าน่าน่าจะเป็นตอนจบที่แท้ทรูแล้วครับเพราะว่าตัวร้ายอย่างสป๊อกก็คืออ่ะได้พลังมาแล้วนะครับแล้วก็คือเตรียมแบบจะทำลายจักรวาลของไม้แล้วนะฮะแล้วทางทาง เหล่า Spider-Man เนี่ยก็เตรียมตัวจะสู้ศึกแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นไตรภาคที่ จบของในส่วน Spider-Verse ของไม้แล้วนะครับซึ่ง คิดว่าน่าใช่แหละนะก็รอตามด้วยครับเขาบอกว่าปีหน้านี้ปีหน้านี้ครับรออีกปีหนึ่งนะรออีกปีหนึ่งแล้วดูตอนจบของ Spider-Verse ฉบับ ของ Sony ครับที่มีตัวเป็น Miles Morales ก็สำหรับคะแนน Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับ ผมขอให้ไปที่ A ลบเลยครับ เก้าเต็มสิบ อ่า เก้าเต็มสิบเลยครับ คือมันสมบูรณ์แบบทุกอย่างจริงสำหรับใครที่เป็นติ่ง Spider-Man นะฮะยิ่งถ้าคนชอบ Spider-Man ผมขออภัยด้วยผมมี fig นะครับ ผมยังหา figure ไม่ได้ฮะ เอา comic รุ่นเก่ามาก่อนครับ แล้วว่านะครับ ผมหาไม่ได้กันนะ ผมหาซื้อไม่ได้ แต่นี่คือหนังที่เหมาะกับสาวก Spider-Man จริง ถ้าคุณเป็นติ่งมาเวลมันก็โอเคครับ เหมาะสมที่จะดูเหมือนกัน เพราะว่ามันก็ถือว่าถ้าคุณเป็นแฟนคลับมาเวลเนี่ย ก็ happy ครับ เพราะว่าเราได้เห็นตัวละครหนึ่งในที่เรารู้จักในจักรวาลหนึ่งและนะครับ Spider-Man เนี่ย ถือว่าเป็นละครยอดนิยมที่สุดของมาเวลเลยถูกไหมครับ ใช่ไหมใช่ไหมผมไม่ชัวร์นะ แต่รู้สึกว่า Spider-Man เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เรียกว่าสร้างมูลค่ากับมาเวลได้มหาศาลนะครับ แล้วก็มีเรียกว่ามีเว้นรวมญาติเยอะมากๆครับ แล้วสำหรับคนที่ชอบ Spider-Man แล้วนี่คือคำตอบอย่างหนึ่งเลยที่ผมว่ามันเป็นหนังที่สร้างมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ตามติด Spider-Man แบบแบบผมอะคือเพราะผมไม่ได้ตามเป็นค่ายๆฮะผมจะตามเป็นตัวตัวซูเปอร์ฮีโร่เป็นกันเนี่ย ผมจะตามเป็นตัวตัวไปนะ อย่าง ดี ซี ผมก็จะตามแต่แบ็กแมนอ่าครับมาเวลผมจะตามแต่ Spider-Man อิมเมจผมก็ตามแต่สปอนซึ่งเอ่อถ้าเป็นคนที่ตามแค่เฉพาะตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ happy พิเศษตรงที่ว่า คือเราตามเข้ามาตลอดแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่เราอยากเห็นลงจออย่างเงี้ย มันเหมือนเวลาได้เห็นเกมที่เรารักลงจอทีวีไม่ใช่ครับ มัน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 คืออารมณ์แบบนั้นเลยแต่ว่าคราวนี้เราเราได้เห็นฮีโร่ที่เราติดตามมาตั้งแต่เด็กๆเงี้ยแล้วก็รู้ว่าโอ้มีจักรวาลอื่นเยอะแยะมากมายเลยใน Spider-Man แล้วก็โผล่มาใน comic อย่างเงี้ยครับ แล้วก็โผล่มาในที่ต่างๆ ซึ่งอาพูดถึงการโผล่มาครับเขาบอกว่า Easter egg ที่ใส่มาก็สุดยอดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ฉากแบบภาพคนจากหนัง Spider-Man มาครับ ทั้ง Spider-Man ของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์เอ่อ Spider-Man ของโทบี้แม็กไกวร์ Spider-Man ของทอมฮอลแลนด์ครับ คือทั้ง Spider-Man ในปี สองพัน Amazing Spider-Man แล้วก็ Spider-Man ของทอมฮอลแลนด์ครับของหรือ Spider-Man จักรวาล เอ็ม ซี ยู Cinematic นะครับ ก็มีโผล่มาให้ service ให้หายคิดถึงเหมือนกันนะ แล้วในตัวร้ายต่างๆครับก็โผล่มาให้หายคิดถึงกันนะ แม้แม้ในเรื่องที่มีตัวร้ายตัวเดียวครับ แต่ว่าตัวร้ายที่เราคุ้นเคยของ Spider-Man ครับจะโผล่มาเยอะพอสมควรกันนะครับ โผล่มาเหมือนให้เราคิดหายคิดถึงนะครับ ทั้งแบบไลโน่ด็อกเตอร์ออคโตพุสนะครับ หรือกิกอบบี้อย่างเงี้ย แบบโผล่มา ก็ให้เราหายถึงนะเป็น service Easter egg น้อยๆให้คนที่ชอบ Spider-Man เนี่ย มันมันผมว่ามันคือหนังที่ ให้เหล่าคนที่ชอบ Spider-Man ครับ ได้ทบทวนได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผ่านการรวมญาติที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ครับ ของ Across the Spider-Verse นะครับ แล้วยอกันปีหน้าครับกับ Beyond the Spider-Verse นะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับเรื่องราวของหนังเรื่องน่ารู้ของ Spider-Man ครับ ใครที่เป็นติ่งไป Spider-Man ต้องดูให้ได้เลยนะครับ อย่าพลาดนะฮะหรือเหนือน้องเด็กๆหลายหลานไปดูกันได้เลยครับคือสนุกมากมันตื่นตาใจภาพ ว้าวมากคือสำหรับผมที่เป็นแฟน Spider-Man เนี่ยคือ อิ่มอิ่มมากครับ ต่อให้มันจบแบบปลายเปิดรู้สึกมันก็อิ่มอะแล้วแบบอ้าแล้วพอประกาศ ภาคต่อมาแล้วแบบ ปีหน้าไวๆได้ไหม อยากอยากเอออยากดูต่อมากเลยมัน มันจบปลายเปิดได้ดี แล้วก็อยากเห็น Spider-Man ตัวไปโผล่มาอีกครับ ว่าจะปี Spider-Man ตัวไหนโผล่มาอีกครับ ก็ ติดตามดูได้นะครับ ว่าปีหน้าเขาจะเสิร์ฟอะไรให้เราสาวก Spider-Man อะไรอีกนะครับ เราตามด้วยนะใครเป็น Spider-Man ก็อย่าลืมอุดหนุนกันครับ ซึ่ง เอ้ยก็เป็นความเห็นส่วนตัวผมครับ เพราะฉะนั้นอาจจะอวยๆไปหน่อยนะเพราะผมผมชอบเรื่องนี้มาก แล้วก็ว่าที่เป็นเราก็ชอบ Spider-Man อยู่แล้วด้วยแล้ว รถตอบโจทย์ที่สุดเลย นี่คือแอนิเมชันที่ตอบโจทย์สาวก เหล่าแมงมุมได้ดีมากครับ ใครดูแล้วเห็นยังไง ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็แชร์กันได้ครับ ผมจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม หรือกดกระดิ่ง พวกเรายังมีเกี่ยวกับของเล่นหนังสือ ภาพยนตร์แอนิเมชันที่ต่างให้ตามดูมากนะครับ เพื่อจะป้ายยาทุกคนให้ไปเสพตามกันนะครับ เป็นเป็น channel แห่งการป้ายยาครับ ไม่ได้รีวิวแจกของแต่เราจะรีวิวเพื่อป้ายยาทุกคนไปตามดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอจบลงเพียงนี้ครับ แล้วใหม่ไว้นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายครับ